ThrowBack-PullBack ท่าหากิน throwback คืออะไรครับ break out แล้ว throwback คือสมมุติว่ามันเป็นแนวต้านอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นไปชนแนวต้านย่อแล้วมีการเบรกแล้วย่อลงมาตรงแนว เห็นไหมมันเป็นแนวต้านปุ๊บแล้วมันกลับมาเป็นแนวรับไอ้ช็อตเนี่ยเขาเรียก throwback ไอ้ช็อตตรงนี้นะตรงเนี้ยเขาเรียก throwback ก็คือในภาพนี้เป็นอย่างนี้คือตรงเนี้ยเป็นแนวต้านใช่ไหม มันเบรกขึ้นมาปุ๊บ วิ่งขึ้นมาแรงๆ แล้วย่อกลับลงมา throwback คือย่อกลับลงมา test แนวที่เบรกแล้ว pullback คือยังไงอะ pullback จะเป็นตรงข้ามกับ throwback pullback เนี่ยจะเป็นกราฟขาลง สมมุติกราฟมันมีแนวรับอยู่ ราคามันลงมาเด้งใช่ไหมแล้วหลุดหลุดปุ๊บมีการเด้งขึ้นไป retest อ่ะเนี่ยช็อตเนี้ยเขาเรียก pullback นะครับแล้วลงต่อ อันนี้เรียก pullback นะครับคือ retest ที่หลุด pullback คือการ retest แนวรับที่หลุด throwback คือการ retest แนวต้านที่เบรกเคลียร์ไหมเพื่อนๆเคลียร์ไหมอันนี้ throwback คือ break ย่อลงมา อันนี้ pullback คือ เด้งขึ้นมา retest แล้วก็ลงต่อ บ๊ายบาย